เอาเดี๋ยวบอกว่ากินแค่รอบสองรอบมาถ่ายเอารอบนี้ขออีกรอบ
เฮ้ยใครปล่อยว่าโหน่าจะ5 ตัวขั้นต่ำอ่ะ
มาคุยมันใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้บอกเราคุมระยะอยู่
ไม่เกี่ยว
ไอ้เกี่ยวอะไรคุมระยะอยู่
อ้าวไหวไหมครับโปรดอน
เอาเร็วๆโปรดอน
โปหมดแรงแล้วโปกูหมด
เอาให้หักอะคันผมเอาให้หักอะ
เดี๋ยวไอ้คลิปนี้เดี๋ยวเอาไปลงในกลุ่มแหลมแท่นหน่อยเอาให้อายไปเลย หมดแรงหมดแรงลองสองเกียร์เนี่ยดูอัดหมดจริงๆหมดแล้ว
โปรดอนซื้อ7 ตัวแล้วครับ7 ตัวแล้วครับบอกเลยเต็มพวงครับอันเนี้ย
อันนี้ทำไมมันน้อยจังของนะมีกี่ตัวเนี่ย มันสั้นน่ะ
มันใกล้เกิน
มันสั้นเกิน
ระยะมันไม่ได้
มันต้องประมาณ80 เซนนะ
นี่ไงมัดเลยเนี่ย
ระยะมันไม่ได้
โอ้ยเห็นโปรดอนแล้วกูหายไปครึ่งสปูนอะ <laughs> เทก้า ช็อก
โอ้ยหนึ่งนาทีผ่านไปไวมันโกหก
ตายกูตาย
โอ้ย ถ่ายติ๊ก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 
ขาสั้น
ติ๊ก
อย่าเก่งอย่าเก่งบอลอย่าเก่งเนียนเนียน
เสียชื่อแอดมินกลุ่ม
แหลมแท่นหมดโอ้
ตั้งลาย มันเป็นหัวกัน
มันยังไงก็ไม่รู้มันเป็นรุ่นไหนของใครที่ไม่ได้ใส่ตะกัวทวงเนี่ย ต้องใส่ตะกัวด้วยทวง
ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่กินแล้วครับ
ไม่เป๊ะเป๊ะมันนั่นน่ะ
ปลาซ้ายปลาขวาปลาขวาปลาขวาตามปลาหรอ
ขวามันเหมือนไม่ใช่ของบ้านเราเลย
ตามปลาหน่อยตามปลาหน่อยโบดอนตามปลาหน่อยปลาขวาตามปลาหน่อย
มัน
ตามปลาหน่อย
2 นาทีครับโบดอน
ฮะ2 นาทีแล้วเหรอ
นาทีแล้ว
โอ้ตายแล้ว เอาไอ้น้องไล่น้องไล่
ลงนี่แล้ว
ฮะมันมีปลา
ทางมะพร้าวอ่ะ แต่มันลั่นน่ากลัวเมื่อกี้
หางมะพร้าวเปล่าหางมะพร้าวเปล่าสองตัว
มาแล้วครับแวบๆมา1 2
โอ้ปลาเล็กอ่ะ ตายเลยตายเลย
1 2 2 ตัว
3 4 5ล่างครับ
ลูกมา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 
3 4 ตัว4 ตัว
ลองกัน
yellowfin มันเนี่ย
ใช่ครับ
ไปครับ
โอ้
อะไรอ่ะปลาโอดำโอดำ
นี่นะแม็กครับ
โอดำโอดำ